สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀ Tarot วิ่ง โอเค ถึงเวลาที่มาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนแล้วนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงนี้จะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ คือผู้ที่เกิดในราศีลัคนา ดาวจันทร์ดาวศุกร์เมษ ถึงคิวของชาวเมษแล้ว ชาวเมษมาส่องพลังงานคลิปนี้ก็ได้แล้วก็สวัสดีชาวส่องทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ ตรงนี้มาดูการพลังงานของคุณมีไพ่ที่ดีและสวยมากๆ บอกเลยว่าไพ่ความรักขึ้นมาก็เป็น energy ที่เริ่มกันเลย ไพ่ใบแรกค่ะ Engagement สำหรับเมษตรงนี้นะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นลิงก์กันกับพลังงาน energy ใกล้เคียงกับชีวิตคุณ บางท่านอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณเป็นคู่ชีวิตของกันและกันกับใครบางคนแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นคนโสดหรือว่าคนที่แบบว่ามี plan อะไรบางอย่างในความรัก บอกเลยว่ามันคือการที่ในอนาคตตรงนี้ชาวเมษมีแนวโน้มที่จะมีความรักที่มั่นคงหรือเป็นลักษณะของคู่ชีวิตรออยู่ แล้วก็นอกจากนี้ มีไพ่ religious factor ไพ่แบบนี้เกี่ยวกับศาสนา บางท่านอาจจะดีลกันกับพลังงานต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อยู่กันต่างถิ่น หรือมีลักษณะของชีวิตหรือไลฟ์สไตล์หรือนิสัยหรืออะไรก็ตามแต่พฤติกรรมที่มีความต่างกันนะคะ ตรงนี้มีปัจจัยแบบนั้นและที่สำคัญไพ่ใบสุดท้ายนอกจากจะได้ไพ่ engagement แล้ว ได้ไพ่ religious factor soulmate นี่คือพลังงานของความรักที่ใครบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว บอกเลยว่ามันคือการที่คุณและคนนั้นนะเป็นคู่กันที่เป็น soulmate แล้วก็สามารถที่จะเป็นคู่ชีวิตได้ หรือบางคนเป็นคู่ชีวิตอยู่แล้ว หรือตรงนี้สำหรับคนโสดที่พลังงานนี้ลิงก์กับคุณ มันมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาที่สามารถที่จะเป็นความรักที่เป็นคนที่ใช่หรือ soulmate ที่ไปถึงขั้นคู่ชีวิตในพลังงานหลังจากคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานสวยมาก ทีนี้ตรงนี้พลังงานในกองไพ่ตรงนี้ยังมาให้พลังงานบวกกับ energy ของบางท่านที่เป็นชาวเมษที่ยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่ล่ะ ใครล่ะ ตอนไหนล่ะ อะไรแบบนี้ พลังงานแบบนี้คุณจะต้อง love yourself first รักตัวเองก่อน อะไรก็ตามแต่ถ้ามันยังไม่ลงตัว ถ้ามันยังไม่มีใครเข้ามา ถ้ามันยังไม่ใช่ ถ้ามันอะไรก็ตามแต่รักตัวเองก่อนค่ะ เพื่อการรักตัวเองเป็นการดึงดูด มันเป็นรวมมันเป็นพลังงานของการที่แบบ self respect attractive ดึงดูดพลังงานบางอย่างเข้ามา และที่สำคัญอย่าลืมที่จะ trust คือไข่จะบอกเลยว่า ความรู้สึกบางอย่างมันมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในใจได้ แต่การที่เรารู้สึกถึงการที่แบบเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าเรามีคำถามแบบนี้มันจะเป็นการที่เหมือนแบบว่าเหมือนถ้าเราถามแบบนี้บ่อยๆ มันจะเป็นการที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรายังไม่เชื่อมากพอ ถ้าเราเชื่อเราจะไม่มีคำถามแบบนี้ ถ้าเราเชื่อมันจะไม่มีคำถามแบบนี้ ไข่ไม่เคยถามตัวเองว่าเมื่อไหร่นะคะ ไข่จะบอกตัวเองเสมอว่าฉันมีคนที่ใช่และเป็นคนที่ฉันรักเขาและเขารักฉัน คือตั้งแต่เด็กจนโตมาคือจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบจริงจริงเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะจริงจังหรือจริงใจในความสัมพันธ์มาตลอด แล้วก็เหมือนเป็น feel ที่แบบ ถ้าสมมติว่ามันถึงเกณฑ์ที่ต้องจบกับใครบางคนมันก็แค่ว่า คนคนนั้นระหว่างเรากับเขาไม่ใช่คนที่จะแบบเป็นคู่ชีวิตกันได้ในจนวันสุดท้ายแค่นั้นเอง นะคะ คนเราต้องเจออะไรมาหลาย ๆ อย่างก่อนที่จะเจอใครที่ใช่ที่สุด เพราะว่า เราไม่สามารถตอบได้เลยว่าในอดีตเรามีความเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเชิงความรักอะไรมากับใครบ้างในแต่ละภพในแต่ละ generation เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเจอใครในระหว่างทางได้ ทีนี้ตรงนี้พลังงานนะคะมาดูกันหนึ่งไม้เท้าค่ะ นี่คือ passion ใหม่ๆที่เกิดขึ้น ใครบางคนตรงนี้ถ้าโสดหรือรอใครมันจะมี passion อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่เป็นความ spark หรือ passion และที่สำคัญตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีเข้ามาแบบที่ มีทั้ง king ถือดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า นี่เป็นพลังงานตัวแทนธาตุไฟกับธาตุลม ใครบางคนตรงนี้เมษอาจจะดีลกับธาตุลมก็ได้ที่เป็นตัวแทนของ เมถุนตุลกุม หรือดีลกับคนธาตุไฟที่เป็นเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองนะคะ แต่พลังงานแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นดาบกับไม้เท้าเนี่ย อะไรก็ตามที่เข้ามาต้องเช็คดีๆ ต้องเช็คดีๆว่าเขา แบบว่า พยายามเพื่อเราหรือจริงจังจริงใจกับเรามากน้อยแค่ไหน เข้ามาเป็นว่าแบบเข้ามาเป็นตัวเลือกของเราหรือว่าเราไปเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เพราะว่ามันมีไพ่7ไม้เท้าเอ้ยโทษค่ะ7ถ้วย7ถ้วยตรงนี้มันเป็นความรักที่ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเจอ choice หรือเจอตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์ ขอให้ดูให้ดีว่าเราไปเป็นตัวเลือกเขาหรือเขาเข้ามาเป็นตัวเลือกเราหรือเปล่าบางคนอาจจะมีอะไรบางที่เข้ามาแล้วเป็นตัวเลือกเยอะแยะให้กับเราด้วย เพราะว่าตรงนี้นอกจากจะมีไพ่ตรงนี้ที่เป็นไพ่ทั้งคิงทั้งเด็ก แล้วก็ทั้งอัศวิน ตรงนี้มีไพ่2ดาบด้วย มันคือความลังเล มันคือความลังเลที่จะต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในสถานการณ์ของความสัมพันธ์แบบไหน บางคนอาจจะตัดสินใจบางอย่างที่มีอะไรบางอย่างที่แบบมันต้องเลือกว่าใคร ต้องเลือกว่าคนไหน หรือบางคนมีสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่มีสถานการณ์ที่มันไม่โอเค แล้วคุณต้องตัดสินใจว่าจะอย่างไรต่อไป ทีนี้อะไรก็ตามแต่ขอให้คุณเชื่อความรู้สึกหรือเชื่อเซนส์ตัวเองมากๆ คุณมีไพ่2ดาบและมีพระจันทร์เสี้ยว และนี่คือพลังงานของราชินีพระจันทร์ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นพลังงานความรู้สึกตัวเอง เซนส์ตัวเองมากๆเข้าไว้นะคะ ชาวเมษ เชื่อ sense ของตัวเองเข้าไว้ ถ้า sense ของเราอ่ะบอกเลยว่าตรงเนี้ย sense ของพลังงานตรงเนี้ยถ้าคลิปนี้เป็นพลังงานที่ลิงก์กับคุณ มันคือการที่คุณจะมี sense อะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ sense ในเรื่องของความรัก sense ในเรื่องของคนที่ใช่ sense ในเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นจิตวิญญาณที่มันบอกถึงพลังงานที่ intense กับใครบางคนมากๆ ทีนี้ตรงนี้ค่ะไพ่ที่ไข่เก็บไว้ ก็ยังมีไพ่นี้ บอกเลยนะว่าไพ่สองใบนี้ค่ะ เนี่ย คือพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานตัวแทนของตุลกับพฤษภค่ะ Justice คือตุลแล้วก็ Hierophant คือพฤษภบางคนอาจจะดีลกับสองราศีนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้มันเป็นพลังงานของการที่ใครบางคนดีลกับต่างชาติต่างศาสนาได้ด้วย เพราะใบนี้เป็นไพ่พระต่างศาสนาหรือไพ่แบบพลังงานของต่างชาติได้ และอีกนัยหนึ่งอ่ะไพ่สองใบนี้คืออะไรรู้ไหม การจดทะเบียนหรือการทำอะไรบางที่ถูกต้องในหลักกฎหมาย แล้วก็ที่สำคัญ Hierophant เป็นอะไรบางอย่างที่ ทำพิธีทางศาสนา เพราะฉะนั้นตรงนี้ไพ่คุณมี engagement พลังงานตรงนี้บางท่าน เมษบางท่านที่มีความรักที่ดีแล้วมี plan นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์โลกหรือสถานการณ์อะไรตอนนี้ก็ตามเป็นยังไงก็ตามแต่นะคะ ไม่ว่าโควิดจะยังไงก็ตาม จะบอกเลยว่ามันมีพลังงานตรงนี้ที่เมษบางท่านตรงนี้มีเกณฑ์ที่ถึงเกณฑ์ที่จะได้ออกเรือน ใช้คำว่าออกเรือน <laughs> คือจะบอกว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนเป็น feel ที่แบบเหมือนคนที่ถึงเกณฑ์ที่จะแบบพร้อมที่จะมีชีวิตคู่อะหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของการแต่งการหมั้นการทำพิธีอะไรตรงนี้ พลังงานสองไพ่นี้ชัดมากเลย นะคะ แล้วก็หมายถึง ต่างศาสนาต่างชาติอะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็หมายถึงพลังงานของ ราศีตุลหรือราศีพฤษภได้นะคะ ตรงนี้สำหรับ9ไม้เท้าตรงนี้ใครที่เหมือนมีปัญหาในความรัก มันก็จะต้องเป็นพลังงานที่คุณจะต้องรู้สึกถึงความที่คุณมีจุดยืน รักตัวเองให้มาก Love yourself first รักตัวเองให้มาก แล้วมีจุดยืนที่ขาแข็งแรง stand strong เข้าไว้ในความรักนะคะ บางคนอาจจะมีความเบื่อๆน้อยๆเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่จะมาอะไรแบบนี้ ความรักนะคะ อย่าสงสัยอย่าถามเยอะขอให้เชื่อเข้าไว้มากๆว่าเรามี เรามี เรามีและจะต้องมีและจะต้องเจอนะคะ รับพลังงานบวกเยอะๆ หรือฟังคลิปที่เป็นพลังงานบวกหรือคลิปที่เป็น affirmation หรือ visualization ที่เป็นพลังงานบวก ทีนี้บางท่านอาจจะดีลกันกับพลังงานของต่างชาติอย่างที่บอก Chariot หรืออีกนัยหนึ่งพลังงานคนในเครื่องแบบได้ เพราะว่า Justice Hierophant แล้วก็ Chariot นี่เป็นพลังงานในเครื่องแบบเช่นเดียวกันนะ แล้วก็พลังงานตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนกรกฎได้สำหรับบางท่านตรงนี้ ทีนี้ ไพ่เพิ่มเติมนะคะ มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานของเหรียญที่ดีทั้งคู่เลย อัศวินโทษ ราชินีถือเหรียญนะคะ แล้วไพ่ซ้ำคุณมีไพ่7ถ้วยด้วยอะ่ะ แล้วก็มาด้วย1เหรียญ1เหรียญกับควีนถือเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ของความรักที่เป็นความรักที่มั่นคงที่เริ่มต้นที่ดีรออยู่นะ แล้วบางคนดีลกับธาตุดินได้กันย์พฤษภมังกร แล้วก็ตรงเนี้ยมีพลังงานของเนี่ย ถ้วย7ถ้วยคุณได้ไพ่ซ้ำ บางครั้งมันคือความที่แบบเหมือนบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัวเลือกหรือ choice เข้ามาในความสัมพันธ์ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดี หรือบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกถึงความที่แบบมีความเพ้อฝันหรือมโนถึง soulmate ของตัวเอง แล้วไพ่แบบนี้คือไพ่ของการมโนด้วย หรือจิตที่แบบ มีความรู้สึกความแบบเหมือนมีเขาเรียกว่าใครจะใช้คำว่าเหมือนคนที่มีแบบว่า passion กับการที่แบบอยากจะมีแบบคนนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ของพลังงาน The Fool ด้วยเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ดีรออยู่นะคะ สำหรับไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ของ Angel Answer มาบอกว่า remain positive นะคะสำหรับตรงนี้ energy อ่ะมีแต่พลังงานบวกแฝงอยู่ในนี้ และไพ่ความรักก็สวยด้วย เพราะฉะนั้นเมษคะ ใครก็ตามแต่ที่มีประเด็นในความรักมาหรือมีอยู่หรืออะไรก็ตาม ขอให้คุณน่ะเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเองเข้าไว้เยอะๆ เพิ่มไว้เยอะๆนะคะ คุณต้องเพิ่มไว้เยอะๆ เพราะอะไร บางคนตรงนี้ค่ะ ไพ่มาบอกว่า in the near future มันใกล้ พลังงานใกล้แล้ว ในอนาคตอันใกล้นี้ พลังงานความรักอะไรบางอย่างที่ดีรออยู่ แล้วก็ตรงนี้มีมาอีกนะคะ listen to your intuition และเพราะอะไร คุณมีไพ่พลังงานสองดาบที่มีพระจันทร์เสี้ยว และคุณมีไพ่พลังงานตรงนี้ค่ะ นี่คือไพ่ของตัวแทน listen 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 to your intuition นะคะ ฟังจิตวิญญาณตัวเอง ฟังเสียงกระซิบ ฟังพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาต้องการจะสื่อให้คุณรู้เยอะๆ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ไพ่ตรงนี้ที่เป็นไพ่ Lover Oracle มาบอกคุณว่า Life is a series of constantly shifting cycles. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads นะคะ คือตรงนี้มันเป็นไพ่พลังงานของการ shifting cycle อะไรบางอย่าง บอกเลยว่าเรื่องราวของชีวิตของทุกท่านมันเป็นเหมือนคล้ายๆในละครในหนังในซีรีส์อะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะคะ มันคือการที่บางครั้งอะในความรักบางทีบางคนมีความคาดหวัง มีความเหมือนแบบว่า เหมือนแบบมี passion กับพลังงานของชีวิตรัก หรือมีความต้องการอะไรบางอย่าง แต่ว่าอย่าลืมว่าคือบางทีความรักมันต้องใช้จังหวะ แล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ go with the flow พลังงานตรงนี้ถ้าคลิปตรงนี้เป็นพลังงานที่ลิงก์กันกับคุณ หรือพลังงาน energy ใกล้เคียง จะบอกเลยว่าตรงนี้พลังงานตรงนี้คือการที่ ใครบางคนตรงนี้ ชาวเมษบางท่านตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ เป็น energy โดยรวม พลังงานตรงนี้ถ้าชาวเมษตรงนี้มีพลังงานลิงก์กันกับ energy คล้ายๆ ตรงนี้ในคลิปเนี้ย คุณมีพลังงานของ soulmate และความรักที่เป็นลักษณะของคู่ชีวิตที่เป็นคู่ที่แบบคู่แต่งคู่หมั้นคู่หมายอะไรแบบนี้รออยู่ ทีนี้ไพ่พลังงานเพิ่มเติมตรงนี้ที่เป็นไพ่ของ Love Oracle มาบอกอีกว่า คุณมีไพ่ที่เป็น shifting cycle เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มี transformation your relationship with one another is about to deepen love conquers and transform all things นะคะ พลังงานตรงนี้มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีรออยู่ บอกเลยว่าคำว่า transformation หรือการ shifting cycle มันเป็นพลังงานที่ดี เป็น cycle ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลง transformation คำนี้เป็นไปในทางที่ดีเสมอ transformation คือการปฏิรูป คือการปฏิวัติ คือการเปลี่ยนแปลง คืออะไรก็ตามแต่ ขอให้เชื่อมั่นและ remain positive เข้าไว้ ถ้าใครที่มีสถานการณ์ของความรักที่ดีอยู่แล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชาวเมษแต่ถ้าใครที่รอคอยอยู่ ขอให้คุณรับพลังงานบวกเหล่านี้ไป โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ไข่ตรงนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกมาให้อีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะทุกคนชาวเมษรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ